สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมงานประชุมวิชาการประมงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวชนาการจันทร์สมบูรณ์ นักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารปฏิบัติการ กองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำ วันนี้นะคะจะมานำเสนองานวิจัยในเรื่องการผลิตฟิล์มย่อยสลายได้จากเจลาตินหนังปลานวลจันทร์ทะเล โดยมีนางสาวสถิธรชั้นขจรกูลเป็นผู้ร่วมวิจัยค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะโดยในปี สองพันห้าร้อยแปด นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการเลี้ยงปลานวลจันทร์ทะเล ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการประมง ชายฝั่งประจวบคีรีขันธ์นะคะ ทรงพบว่าปลานวลจันทร์ทะเลสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพความเค็มของน้ำได้หลายระดับนะคะ แม้ว่าสภาพน้ำจะมีระดับความเค็มต่ำนะคะ แต่ว่าปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยก็สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ ทำให้ปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ เริ่มเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วก็จำหน่ายได้ในราคาดีค่ะ โดยปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ เป็นปลาที่มีเนื้ออยู่ประมาณร้อยละหกสิบค่ะ ทำให้มีเศษเหลือจากการแปรรูปนะคะ อยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ค่ะ โดยเศษเหลือนะคะ ก็อย่างเช่นหนัง หัว ก้าง เกล็ด และไส้ปลาค่ะ ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะ หนังปลาเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งผลิตเจลาตินทางเลือกใหม่นะคะ เนื่องจากว่าอาหารฮาลาลเนี่ยมีแนวโน้มเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้นนะคะดังนั้นนะคะ หนังปลาเนี่ยซึ่งเป็นเศษเหลือที่อุดมไปด้วยคอลลาเจน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของเจลาตินนะคะ จึงเป็นทางเลือกใหม่แล้วก็เป็นที่ต้องการสำหรับใช้เป็นวัตถุดิบในการสกัดเจลาตินค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ บรรจุภัณฑ์ที่ทำจากไบโอโพลิเมอร์ธรรมชาตินะคะ หรือไบโอฟิล์มกำลังได้รับความสนใจเพื่อนำมาใช้ทดแทนโพลิเมอร์สังเคราะห์นะคะ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะโดยถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายในอุตสาหกรรมของอาหารและยานะคะ จากเหตุผลที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ทำให้นักวิจัยเนี่ย มีความสนใจที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับเศษเหลือ แล้วก็ลดช่วยลดขยะนะคะ จากเศษเหลือ ของหนังปลาค่ะ โดยวัตถุประสงค์นะคะ จะมีการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินจากหนังปลานวลจันทร์ทะเล และศึกษาคุณลักษณะของฟิล์มเจลาตินที่ผลิตได้จากเจลาตินหนังปลานวลจันทร์ทะเลค่ะ วิธีการดำเนินงานนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ จะศึกษาองค์ประกอบทางเคมีของหนังปลานวลจันทร์ทะเล ได้แก่โปรตีน ไขมัน ความชื้น และเถ้าค่ะ ข้อสองนะคะ จะเป็นการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินของหนังปลานวลจันทร์ทะเลค่ะ โดย สองจุดหนึ่ง นะคะ จะเป็นการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการปรับสภาพวัตถุดิบ ของหนังปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ โดยเราจะนำหนังปลานะคะ มาผ่านการแช่สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ที่ สิบสอง และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำหนังปลาที่แช่โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วเนี่ยไปล้างนะคะ แล้วก็จะตั้งทิ้งไว้ แล้วก็จะนำไปชั่งน้ำหนักหนังปลานะคะ เพื่อดูน้ำหนักหนังปลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะนำหนังปลาเนี่ยไปแช่ต่อด้วยสารละลายกรดอะซิติกนะคะ ที่ หนึ่ง และ สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อแช่ครบกำหนดเวลานะคะ ก็จะนำหนังปลามาล้างนะคะ แล้วก็ตั้งทิ้งให้สะเด็ดน้ำและชั่งน้ำหนักหนังปลาเพื่อดู ลักษณะการพองตัวนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นค่ะ ข้อ สองจุดสอง นะคะ จะศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินค่ะ โดยเราจะนำนำหนังปลานะคะ ที่ปรับสภาพแล้วจากข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ มาสกัดด้วยสภาวะ สอง สภาวะ ก็คือสภาวะที่หนึ่งนะคะ สกัดด้วยน้ำกลั่นที่ ห้าสิบห้า องศา เป็นเวลา สอง ชั่วโมง สภาวะที่สอง คือสกัดที่ เจ็ดสิบ องศา เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที เมื่อเราสกัดเสร็จนะคะ เราจะได้เป็นสารละลายเจลาตินนะคะ เราก็จะนำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ และนำสารละลายเจลาตินที่ได้ไปอบแห้งนะคะ ที่ ห้าสิบห้า องศา เป็นเวลา ยี่สิบสอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราได้เป็นแผ่นเจลาตินออกมาแล้วนะคะ เราก็จะนำเจลาตินนั้นน่ะไปตรวจคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ โดยการ รันแถบโปรตีนนะคะ ด้วยวิธี เอส ดี เอส เพจ มีการคำนวณร้อยละของผลผลิตเจลาตินแห้งนะคะ และทดสอบค่าความแข็งแรงของเจลจากเจลาตินที่เราได้ค่ะ จากนั้นน่ะเราจะนำเจลาตินที่เราได้นะคะ มา ขึ้นรูปฟิล์มนะคะ โดยเราจะผสมกับตัว plasticizer นะคะ สองตัวนะคะ คือกลีเซอรอลและกรดโอเลอิกค่ะ เมื่อเราได้ฟิล์มแล้วนะคะ เราก็จะนำฟิล์มเนี่ยมาทดสอบคุณสมบัติของฟิล์มนะคะ ทั้งหมด เจ็ด ประการค่ะ คือความหนาค่าสี การส่องผ่านของแสง ความโปร่งใสของฟิล์มนะคะ ค่าความต้านทานแรงดึง และค่าความยืดเมื่อขาดนะคะ การซึมผ่านของไอน้ำและออกซิเจนนะคะ และความสามารถในการละลายของฟิล์มค่ะ การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะคะ วิธีการดำเนินงานข้อ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง จะวางแผนการทดสอบแบบ ซี อาร์ ดี ค่ะ ทดสอบ สาม ซ้ำ ส่วนในข้อ สองจุดสาม นะคะ จะเปรียบเทียบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะคะ ด้วย t-test independent ค่ะ ผลการทดลองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ องค์ประกอบทางเคมีของหนังปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ พบว่าหนังปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยมีโปรตีนสูงถึงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด ค่ะ มีความชื้นอยู่ที่ร้อยละหกสิบหกนะคะ ไขมันร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ และเท่าร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าหนังปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยมีปริมาณโปรตีนที่สูงนะคะ จึงคิดว่าน่าจะเป็นวัตถุดิบที่ มีความสามารถที่จะนำมาสกัดเจลาตินได้ค่ะ ข้อสองนะคะ จะเป็นการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินจากหนังปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ โดย สองจุดหนึ่ง เนี่ยเราจะศึกษาสภาวะในการปรับสภาพวัตถุดิบโดยการใช้โซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เป็นด่างและกรดอะซิติกที่เป็นกรดนะคะ จะเห็นได้ว่า เมื่อเราใช้ ด่างนะคะที่ สิบสอง ชั่วโมงและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย จะเห็นได้ว่าที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะให้ร้อยละของน้ำหนักหนังปลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ มากกว่าที่ สิบสอง ชั่วโมงค่ะ คือหนังปลามีการพองตัวมากขึ้น และเมื่อเรานำหนังปลาที่ผ่านการแช่ด่างโซเดียมไฮดรอกไซด์เนี่ยไปแช่ต่อด้วยกรดอะซิติกนะคะ จะเห็นได้ว่ากรดอะซิติกที่ สอง ชั่วโมงนะคะ ก็จะให้ น้ำหนักหนังปลาที่เพิ่มขึ้นนะคะ และมีการพองตัวที่ดีกว่าการแช่กรดที่ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะนำสภาวะทั้ง สี่ สภาวะนะคะ ในการปรับสภาพวัตถุดิบเนี่ยมาทดสอบต่อนะคะ ในข้อ สองจุดสอง คือศึกษาสภาวะที่เหมาะสมในการสกัดเจลาตินนะคะ โดยจะสกัดที่ สอง สภาวะนะคะ คือที่ ห้าสิบห้า องศา สอง ชั่วโมง และที่ เจ็ดสิบ องศา หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาทีค่ะ จะเห็นได้ว่า ที หก นะคะ ให้ร้อยละผลผลิตสูงที่สุดนะคะ และ ที สอง ให้ค่าความแข็งแรงของเจล สูงที่สุดค่ะ ซึ่งในทุกๆทรีทเมนต์นะคะ ตั้งแต่ ที หนึ่ง ถึง ที แปด เนี่ย ซึ่งเป็นเจลาตินจากหนังปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ย จะให้ค่าความแข็งแรงเจลสูงกว่าเจลาตินทางการค้าที่มาจากหมูและวัวนะคะ โดยในขั้นนี้นะคะ เราจะเลือกทรีทเมนต์ที่ ที สอง นะคะ เพื่อไปทำการสกัดเป็นเจลาตินและนำไปขึ้นรูปฟิล์มต่อไปนะคะ เนื่องจากว่า ที สอง เนี่ยมีให้ค่าความแข็งความแข็งแรงของเจลสูงที่สุดนะคะ แล้วก็ให้ร้อยละผลผลิตไม่แตกต่างจาก ที หก ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที สอง อ่ะยังมีการใช้ระยะเวลาในการ ปรับสภาพวัตถุดิบและในการสกัดเนี่ยน้อยกว่าทรีทเมนต์อื่นๆค่ะ ซึ่งถัดไปนะคะ เราก็จะนำเจลาตินที่ได้เนี่ยมาทำการรัน เอส ดี เอส Page นะคะ ซึ่งก็สอดคล้องกับค่าความแข็งแรงของเจลนะคะ เพราะว่า แถบของ แถบโปรตีน อัลฟาหนึ่งและอัลฟาสองนะคะ จะแสดงถึงค่าความแข็งแรงของเจลค่ะ จะเห็นได้ว่าแถบของ ที หนึ่ง ถึง ที แปด นะคะ ที่เป็นเจลาตินจากหนังปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ย มีแถบโปรตีนที่เข้มกว่าของหมูและวัวจากทางการค้านะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่า เจลาตินหนังปลานวลจันทร์ทะเลเนี่ยค่ะ มีค่าความแข็งแรงเจลสูงกว่า จากเจลาตินทางการค้าที่เป็นหมูและวัวค่ะ ข้อสามนะคะ เราจะศึกษาคุณสมบัติของฟิล์มนะคะ สามจุดหนึ่ง จะเป็นการขึ้นรูปฟิล์มนะคะ ก็คือจะมีฟิล์มสอง สองตัวนะคะ คือฟิล์มที่ผสมกลีเซอรอลและที่ผสมกรดโอเลอิกนะคะ โดยจากรูปที่เห็นนะคะ ฟิล์มกลีเซอรอลเนี่ยจะมีลักษณะใส อ่า แล้วก็ ดูมีความยืดหยุ่นกว่านะคะ ในขณะที่ฟิล์มที่ผสมกรดโอเลอิกเนี่ยจะมีความขุ่นแล้วก็ดูจะดูแข็งกว่าค่ะ ซึ่งเราก็จะนำมาทดสอบคุณสมบัตินะคะ ในข้อ สามจุดสอง ค่ะ ในเรื่องความหนาของแผ่นฟิล์มนะคะ ฟิล์มทั้งสองเนี่ยมีความหนาที่ไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะคะ แต่ว่าฟิล์มที่ผสมกรดโอเลอิกเนี่ยจะมีความหนาที่มากกว่าเล็กน้อยค่ะ ซึ่งความหนาของฟิล์มทั้งสองเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ของความหนาฟิล์มบรรจุเชิงพาณิชย์นะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะ จะเป็นการทดสอบด้านค่าสีนะคะ จะเห็นได้ว่า ฟิล์ม จี จี นะคะ หรือฟิล์มกลีเซอรอลเนี่ยให้ค่า L star ซึ่งแสดงถึงค่าความสว่างเนี่ย ที่มากกว่าฟิล์ม จี โอ นะคะ ก็คือฟิล์ม จี จี เนี่ยมีความใสแล้วก็มีความสว่างมากกว่าฟิล์ม จี โอ ค่ะ ข้อสามนะคะจะเป็นการ ทดสอบค่าการส่องผ่านของแสงและค่าความโปร่งแสงนะคะ ฟิล์ม จี จี นะคะหรือฟิล์มกลีเซอรอลเนี่ย จะให้ค่า การส่องผ่านของแสงนะคะที่สูงกว่านั่นหมายความว่าแสงสามารถทะลุผ่านฟิล์มที่ผสมกลีเซอรอลได้มากกว่าฟิล์มที่ผสมกรดโอเลอิกที่มีความขุ่นนะคะ ข้อสี่นะคะจะเป็นการทดสอบค่าความต้านทานแรงดึงและค่าความยืดเมื่อขาดนะคะ โดย ค่าความต้านทานแรงดึงเนี่ยค่ะจะหมายถึงว่าเมื่อเราใช้ ที่ทดสอบนะคะจะดึงแผ่นฟิล์มจนขาดอะค่ะคือหมายถึงว่าใช้แรงเท่าไหร่ที่จะดึงให้แผ่นฟิล์มเนี่ยขาดได้นะคะก็คือฟิล์มกลีเซอรอลนะคะที่มีความยืดหยุ่นเนี่ยจะใช้แรงน้อยนะคะแต่ว่าจะมีความยืดมากๆนะคะก็คือมีค่าความยืดเมื่อขาดเนี่ยสูงกว่าฟิล์ม ที่ผสมกรดโอเลอิกที่มีลักษณะแข็ง แล้วก็เปราะนะคะ ซึ่งฟิล์ม ที่ผสมกรดโอเลอิกนะคะก็จะให้ค่าความต้านทานแรงดึงเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านะคะก็คือต้องใช้แรงดึงมากกว่าฟิล์มกลีเซอรอลค่ะถึงจะขาดแต่ว่าไม่มีความยืดหยุ่นนะคะก็เลยทำให้เมื่อดึงไปแค่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะทำให้แผ่นฟิล์มเนี่ยขาดค่ะ ข้อห้านะคะจะเป็นการ ศึกษาค่าการซึมผ่านของไอน้ำและข้อหกคือค่าการซึมผ่านของออกซิเจนค่ะ จะเห็นได้ว่า ฟิล์มที่ผสมกลีเซอรอลนะคะจะให้ค่าการซึมผ่านของไอน้ำและการซึมผ่านของออกซิเจนที่สูงกว่าฟิล์มที่ผสมกรดโอเลอิกนะคะเนื่องจากว่ากลีเซอรอลเนี่ยเป็นสารที่ชอบน้ำนะคะทำให้มีการดูดซับนะคะแล้วก็มีการซึมผ่านของไอน้ำที่มากกว่านะคะในขณะที่ ฟิล์มที่เป็นกรดโอเลอิกเนี่ยด้วยโครงสร้างของกรดโอเลอิกเนี่ยมีโครงสร้างที่เป็นสายยาวนะคะก็จะทำให้แผ่นฟิล์มเนี่ยมีการป้องกันการซึมผ่านของออกซิเจนได้ดีกว่าฟิล์มกลีเซอรอลค่ะ ข้อเจ็ดนะคะจะเป็นความสามารถในการละลายน้ำของฟิล์มเจลาตินนะคะ โดยฟิล์มที่ผสมกลีเซอรอลนะคะจะมี ค่าความสามารถในการละลายที่สูงกว่าฟิล์มที่ผสมกรดโอเลอิกนะคะเนื่องจากอย่างที่บอกไปนะคะว่ากลีเซอรอลเนี่ยมีคุณสมบัติชอบน้ำนะคะจึงทำให้สามารถละลายน้ำได้สูงกว่ากรดโอเลอิกค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะข้อหนึ่งหนังปลานวลจันทร์ทะเลมีโปรตีนสูงถึงร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเก้าแปด นะคะซึ่ง ปริมาณโปรตีนสูงเนี่ยแสดงถึงศักยภาพที่จะสามารถนำไปสกัดเจลาตินต่อได้ค่ะข้อสองนะคะสภาวะการสกัดเจลาตินที่ทำให้ได้ค่าความแข็งแรงของเจลสูงที่สุดนะคะคือการปรับสภาพหนังปลาด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงตามด้วยการปรับสภาพหนังปลานะคะด้วยสารละลายกรดอะซิติกเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะและสกัดเจลาตินออกจากหนังปลาด้วยน้ำกลั่นที่เจ็ดสิบองศาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ ข้อ สาม นะคะ เจลาตินหนังปลานวลจันทร์ทะเลนะคะ มีแถบโปรตีนซึ่งแสดงน้ำหนักและชนิดของโปรตีน สาม แถบเป็นองค์ประกอบหลักนะคะ คือ beta chain alpha หนึ่ง chain และอัลฟาสอง chain นะคะ เจลาตินจากหนังปลานวลจันทร์ทะเลมีแถบโปรตีนทั้ง สาม แถบนะคะ ที่เข้มกว่าเจลาตินทางการค้าที่สกัดจากหมูและวัวค่ะ และข้อ สี่ ค่ะ ฟิล์มเจลาตินที่ผสมกลีเซอรอลนะคะ จะมีลักษณะใสนิ่มและยืดหยุ่นนะคะ มีค่า L star ค่าการส่องผ่านของแสง ค่าความยืดเมื่อขาด ค่าการซึมผ่านของไอน้ำ ค่าการซึมผ่านของออกซิเจน และค่าการละลายที่สูงกว่าฟิล์มที่ผสม กรดโอเลอิกค่ะ ในขณะที่ฟิล์มนะคะที่ผสมกรดโอเลอิกเนี่ยจะมีลักษณะขุ่น แข็งเปราะ ไม่ยืดหยุ่นนะคะ แต่มีค่าความต้านทานแรงดึงที่สูงกว่า สามารถป้องกันการซึมผ่านของไอน้ำและออกซิเจนได้ดีกว่าฟิล์มที่ผสมกลีเซอรอลค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ